สวัสดีครับผมโยผมมอนสเตอร์ไว้กับการ cast เกม Call of Duty ในโหมดของ Multiplayer Secondary School นะครับ ก็เป็นการโปรโมทคลิปเก่าที่ผมเคยได้ทำไปแล้ว คือนานแล้วล่ะ ของ Secondary School นะครับผม จิบคอขอจิบน้ำแป๊บ Stick and Stone Firing Range ลืมไปแล้วว่ามีด้วย จัดครับจัดจังหวะนี้ โอ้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  วิ่งเทเลทล่า ยิงมันตรงๆก็เสร็จสิครับผมรออะไร ปุ๊บไม่โดนไม่เป็นไร ขอไปเก็บก่อนเนี่ย ต้องแอสซอลไว้ นี่ไม่มีปืนก็ต้องใช้ระยะไกลน่ะโดน นะ ปุ๊บ ไม่โดนวะ ปุ๊บโดน โอ้ยหมุนกันแล้วนะเออตายเฮ้ยเดี๋ยว มาต้องเริ่มละต้องเอาจริงแล้วล่ะ มา ระยะนี้ วิ่งเข้าไปฟาดสักตัวหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปเก็บ เก็บสอง ปึ๊บปาบเดินเข้ามา โอ้ขวานขวานขวานใจเย็นใจเย็นนี่หนูใจเย็นนี่หนู เขาไม่กดย่อไม่ลงวะ เป็นอะไรไม่รู้นะผมกดย่อไม่ได้ จะกดสไลด์เข้าไปฟันตรงโอ้มันเป็นอะไรของมัน AFK เหรอหรือยังไง โอ้ก็มาก็ไม่ใช่เน็ตเราแล้วกัน โอ้ย <laughs> ให้ทอยว่างดีนี่ ขอสักหน่อยก็แล้วกันตับเข้าให้ เดี๋ยวมาตรงๆก็เสร็จผมสิครับรออะไร ไม่มีการสไลด์ไม่มีวิ่งไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย มาครั้งไม่มีธนูครับผมมีอยู่5นัดเนาะ เดี๋ยว ยิงรถระเบิดไปด้วยเราก็เจ็บไปด้วยตอนนี้ ซีซาร์ ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่นิดนึงเอาให้มันครบไปแตกโอเค วิ่งต่อ วิ่งฟันต่อ เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บ นั่นแหละสไลด์ไปได้ละ เฮ้ยทำไม เพิ่งจะสไลด์ได้วะทำไมที่ผ่านมากดสไลด์ไม่เคยสไลด์ให้เลย จะเอ๋เอ๊ะไม่โดนอะไรวะ เอ้ยยังไม่โดนนะปามันเลยแหละ โดนแน่ๆนี่ชัวร์ๆล่ะตายแน่ๆล่ะชัวร์ๆ2ตัว ชัวร์ๆไหมล่ะเอ้ยชิบหายแล้วไงยังไปเก็บขวานไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะขอไปเก็บก่อน แน่จริงเดินเข้ามา โอ้โหเมื่อกี้ โอ้โหยาวเลยขอไปเก็บก่อนแล้วกัน โอ้โหถ้าเกิดเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็โดนแน่ๆโอ้โอ้โอ้เผาตัวเองเผาตัวเองอ่ะออกออกออก มันจะมาหาผมแน่ๆล่ะ เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ได้ประสิทธิภาพชัวร์ๆก็คือเล็งไปที่ตรงบริเวณเท้าผมหรือปลายเท้าก็ได้ นั่นแหละน็อกเอาท์ไปจบเลย คือสำหรับผมนะ ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คือไปเล็งที่เท้าสมมติว่าคาดการณ์ว่าอีกฝ่ายจะมาตรงนั้นแน่ๆก็คือปาไปที่เท้ามันเลยตรงพื้นน่ะ คำนวณเวลาดีๆครับผม หงายท้องไป โอเค เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ เพราะว่าผมกดไอ้นี่ไปแล้วกดย่อหรือว่ากดสไลด์ไปแล้วใช่ไหมครับมันไม่ยอม กดไม่เข้าฟิล์มหนาเกินบางที ไปต่อ ด่านเดิมป่าวะ Firing Range ด่านเดิมนี่หว่า แผนที่เดิมด่านเดิม โอเควิ่ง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 นานแหละสองตัวตรงนี้ขอละตัวหนึ่งก่อน ตัวหนึ่ง เล็งไปเท้านั่นแหละ เสร็จครับผม มัวพะวงใช่ไหมเมื่อกี้มัวพะวงเรื่องการปาขวานใช่ไหม เสร็จเลยครับผมบางทีขว้างล่อความสนใจก็ได้นะบางที เนี่ย ไม่ไหวละ ปานี่ได้เกินโดนชัวร์แน่ๆล่ะ สอง นั่นแหละแต่เราก็ไปเอาขวานไม่ได้เช่นกัน ต้องรอให้มันมอดก่อน โอเค พร้อมลุยต่อลุยลุยลุย ปาเล่นไปงั้นแหละเผื่อมี อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วตอนเนี้ยโอเค เมื่อกี้พลาดตรงไหนวะอ๋อ เพราะว่ามันมี2ตัวมันก็เลยนัวไง นัวมันก็เลย ที่ทางยากนิดนึง ทำไมมันไม่หมุนวะ <laughs> เดินเข้ามาตรงๆก็เสร็จพี่สิน้อง ตรงเกินตรงเกิน เนี่ยตรงเกินไปละ ช้าใสๆ 11-2 ปุ๊บ ไม่ให้เปิดหรอกผมจะต้องเป็นคนเดียวที่จะเปิดได้ เย้ โอ้โอมันตายเฮ้ยเดี๋ยวยิงข้างหน้าเรามันตายข้างหลังดีเนาะ ยิงที่รถนั่นแหละระเบิดไป2เยี่ยม เรียบร้อย เอ้า แม่งวิ่งออกข้างเฉย เกินคาดจริงๆโอเคโอเคต้องวิ่งไปเก็บต้องวิ่งไปเก็บไม่ต้องแล้วโอ้ ตาย บังอาจบังอาจ ใครเมื่อกี้ใครกัน เอาทำไมมัน ช่างมันช่างมัน ช่างมันเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่โดนได้ยังไง นั่นแหละอย่างไรก็ตัวหนึ่ง อุ้มตัวเดียวเองเหรออยู่ตั้งเยอะไปไหนหมดวะ นั่นแหละ โอ้โอ พลาดเล็กน้อยปานกลาง โอเคก็กดได้ปกตินี่แต่เวลาจะกดเมื่อกี้มันกดไม่เข้าวะ โดนเท้าพอดีอ่ะข้อเท้าพับไปเลยผม ตาย เนี่ยชนะ อึบอึบโดนเท้าแน่ๆวิ่งกระโดด สับเข้าไปที่เท้าแล้วก็ข้อเท้าพับแล้วก็ล้มลงไปนอน ก็เป็นไปตามคาด กลับให้อีกฝ่ายเกิดเลยทีเดียว ต่อ ซัมมิตเหรอ ด่านนี้ค่อนข้างกว้างแล้วก็มีสิ่งกีดขวางค่อนข้างเยอะด้วยสิ จะชนะหรือเปล่าวะ ต้องลองไม่ลองก็ไม่รู้หรอกตรงเนี้ยไม่ลองก็ไม่รู้ สิ่งกีดขวางก็เยอะเกิน โอ้โอ เอ้ยเดี๋ยว เกือบไป เฮ้ยทำไมมองมุมต่ำ ตาย ไปต่อ แค้นมากแค้นมากแค้นมากตายไป แค้นมากตอนนี้แค้นมากอยู่ไหน วิ่งมาตรงๆดี คือเวลาเห็นขวางอีกฝ่ายต้อง พยายามมองแล้วมันมาตอนไหนเนี่ยตายอีกรอบมึงเป็นไงเซียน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 จัดตอนเนี้ยเซียนจัด แค้นมากตอนเนี้ย มันฆ่าผมแค้นมาก โอ้โหนั่นแหละจะเก็บยังไงทีนี้ จะเก็บยังไงล่ะทีนี้ เจอกันสักฉากหน่อยเป็นไง ตาย ไม่น่าเลย แปลกๆมันถอยหลังอย่างเดียวมันจะหยามกันหรือยังไงหรือยังไง โอ้เอ้า ตายชัวร์แบบนี้ไม่รอด นั่นไง คิดไม่ผิดจริงๆ ตามยาวแล้วตอนเนี้ย ไม่กะชนะแล้วตอนเนี้ย โอ้โอ้โอ้อ้อธนูข้างบน แม่งเอ้ย น่าจะหมดไปแล้วธนูอะ แม่งไม่เดินเข้าไปเหยียบด้วยนะ คือกลับเลยถ้าเกิดว่ามันถอยไปข้างหลังมันโดนแน่ๆโดนแล้วไงหนึ่ง เฮ้ยโดนอีก สักทีจะดีไหมฮะ เอ้ยมาก็สองสามตัวเอ้ยจังหวะนี้แหละ ทุ้งเลยอ่ะตายตัวเดียวเองเหรอ อะไรวะ อะไรวะอะไรเมื่อกี้เสีย skill ฟรีหรือไงวะไม่ฟรีไม่ฟรี อย่างไรก็ได้ตัวหนึ่งคิดได้ง่ายดีไว้ จะบอกว่าเสียของก็ เดินมาตรงๆเดินมาตรงๆ ไม่ตรงอ่ะ โดนง่ายๆเลยทีเดียว ปาไป นี่ต้องปาอะไรเงี้ย ตายไม่ตาย ตายสอง โอเคโอเคไม่เป็นไร เอาไหม คะแนนเท่ากันแต่ไปเป็นที่สองวะ งงมากงงมากตอนนี้งงมากเฮ้ยตอนแรกคิดว่าจะไม่ชนะเลยเนี่ยตอนเนี้ย เริ่มมีความหวังแล้วก็รีบๆไปเลยเรียบร้อย แพ้แล้วนี่ ตายไปสินั่นแหละนั่งยองไปตายไป ฮึบ อ้าว แก้วเหรอ ที่สองเหรอวะ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่หรอก ด่านนี้มันยาวเนาะ สิ่งกีดขวางก็เยอะ ทางก็เยอะด้วยเช่นกัน แก้แค้นแก้แค้น <laughs> รู้สึกจะผูกพันกับด่านนี้เหลือเกิน Flying Ranch เนี่ย โอ้ จัดไปอย่าให้เสีย ข้างหน้ามีตัวหนึ่งสองสามตัว หนึ่ง
ทำโอไหม
โอ้ตาย
ฮัลโหล
ขันเลยเหรอไอ้คนเมื่อกี้ขันเลยเหรอ
ทำโอป่ะ จะกินอะไรตอนเย็นหรือจะไปตลาด จะไปด้วยใช่ไหม
ไม่ตายสักคนเลยเหรอ
แค่นี้รีบกลับนะ
ฮะ ฟันไม่เข้ากันเลยเนี่ย ห้าแล้วไอ้คนแรกที่มาฆ่าเราได้มันได้ห้าแล้ว ตามมาติดติดตามมาติดติดตามมาติดติด เสร็จพี่สีน้องวิ่งมาทางตรงแบบนี้ ของถนัดเลยรู้ป่ะเนี่ยวิ่งมาตรงๆแบบนี้แหละ เขียวนั่นเขียวไม่ ฆ่าเจ็ดเลยเหรอเจ็ดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ อย่าฆ่าแปดอย่าฆ่าแปดอย่าฆ่าแปดไม่ได้ไม่ได้ นานเกิน โอ้ นำอยู่3ตัวยังชะล่าใจไม่ได้ ห่างอย่างน้อย 5-6 ตัวเนี่ยแหละ โอ้โอ้ ห่างตัวเดียวแล้วไง เอาแล้วไง
จริง
เป็นไงครับทีนี่ อึ๊บเนี่ย ไปไหน โอ้ดีที่ถอยระยะห่างมาโดน โอ้
อย่ามาวุ่นวายจ้ะก้า
โอ้โอ้ไม่โดนใครเลยไม่โดนใครเลยน่ะดีแล้วที่ไป หงายท้องตึง เฮ้ยมีคนอยู่ขวามือเยอะมากเลยทางซ้ายก็มีแต่ว่าไปขวาดีกว่า แบบนี้ก็มากระทุ้งกระทุ้ง กระทุ้งไปตาย2นอน แปลกๆทำไมทะลุ2ชั้นเลยวะ ไม่โดนด้วย ทุกอย่างเลยนะ3รอบแล้วนะ สไลด์ไป ได้โอ้ยเก็บเรียบเลยตอนนี้เก็บเรียบเก็บเรียบ18 10อะคือไม่กะให้ไฟเกิดเลยอะตอนเนี้ยไม่กะให้ไฟเกิดเลยอะไม่กะให้เกิดเลย ใครก็ได้ขออีกตัวเดียวอะตอนเนี้ย มาสักทีสักทีสักที ไปไหนหมดวะ เนี่ยกระทุ้งสัก2ที ทีเดียวพอ เฮ้ยจัดไปครับผมจังหวะนี้โหดมากโหดมากตรงนี้โหดมาก ทีเดียวปุ๊บเก็บ2ตัว ก็สงสัยอยู่ตั้งแต่แรกว่ะ เฮ้ย แต้มชนะ20ผมเล่น21ถ้าสมมติว่ามันมีข้างหน้า4ตัวผมกระทุ้งไปไม่ขึ้นไป23เลยเหรอวะ เออเนาะ อยากลองดีเหมือนกัน ขอลดเสียงเกมหน่อยรู้สึกว่าเสียงข่าวข้างนอกมันจะดังมากเลย ต่อให้โอ้หูฟังยังไงก็เถอะเนาะ อัดอีกรอบดิ กันเหนียว ก็พยายามพูดให้มันกลบเสียงข่าวก็แล้วกันเนาะ อ๋อ ได้ skin ปืนใหม่ น่าจะเป็นของโคลิเต้นะเมื่อกี้ แค่น่าจะนะ ก็จบไปแล้วผมสำหรับการ เล่นเกมในคลิปนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าหลังจากนี้ผมก็จะกลับมาทำอีกเรื่อยๆนะผม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ติดสอบหรืออะไรแล้ว ที่หยุดไปเพราะว่ามีอ่านหนังสือ มีการทำงาน แล้วก็มีสอบนะผม ก็ถ้าไม่ติดค้างอะไรก็จะมาทำอยู่หรอก แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนเกมไปบ้างนะผม เพราะว่าเริ่มเบื่อ COD แล้ว ก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าผมอ่ะไม่ได้มี skin เลยใช่ป่ะคิดว่า เฮ้ยพี่เล่นกับ bot หรือเปล่า เปล่าไม่ใช่ผมก็เล่นกับคนนี่แหละมาสร้าง bot ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าคือที่ไม่เห็น skin อีกฝ่ายเพราะว่าผมยังไม่ได้โหลด ขาย skin ผมยังโหลดแค่ตัวเลยเนี่ย ปืนผมแทบไม่โหลด skin เลย เนี่ยเห็นป่ะผมเพิ่งเอามาใช้เนี่ย ก็ โหลดไปหมดแล้วผมคือ COD อะผมลบไปแล้วใช่ป่ะ แล้วผมก็โหลดเข้ามาใหม่ ก็อัปเดตใหม่นะผม ก็เลยจะต้อง มาเสียพื้นที่โหลด ปืน skin ตัวละครด่านใหม่หมดเลยนะผม ก็ตอนนี้หลังจากที่กลับมาทำใหม่แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ มันน้อยกว่าเดิมไปเยอะเลยนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไป ไม่ได้เล่นนานหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำให้ผมไม่ชินในการเล่นเลย ก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการเปลี่ยนแนวเกมจาก shooting ไปเป็นอย่างอื่นบ้างนะผม ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็ request มาเป็นคอมเมนต์ได้นะผม เดี๋ยวผมจะพยายามอ่านดูนะผม ก็ คงจะมีแค่นี้ผมสำหรับการฝาก ก็ตอนนี้ผมก็จะทำการโหลด ปืนและ skin ปรับแต่งปืนไปเรื่อยๆผม ใครอยากจะปิดก็ปิดได้เลยครับตอนนี้ หรือว่าใครอยากจะผม ใครอยากจะเห็น skin ปืนของผม ที่ผมใช้ หรือว่าอยากจะเห็นว่าผมใช้ปืนอะไรในโหมดของ multiplayer และ Battle Royale ก็ดูได้ครับผม ก็ไม่ห้ามนะผมแต่วันนี้ แต่มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะ เพราะว่าของผมแต่งก็ลืมไปแล้วล่ะ ผมลืมไปแล้วว่าต้องแต่งอะไรบ้าง คือผมไม่ได้เล่นนานไง อันนี้ต้องไม่เล็ง ผมไม่ใช้อยู่แล้วอะ ปกติเล็งอยู่แล้วแหละ มันเลยช้าไง แต่มันชัวร์ magazine เสียเปรียบความไวไม่เอา ต้องไม่เล็งอีกแล้ว ไม่เอา ผมเล็งตลอดอยู่แล้วไง ผมก็เลยบอกว่า ถ้ามีความเร็วเมื่อไม่เล็งเนี่ย ผมไม่ใช้เลยอ่ะ เฮ้ย ลืมกดติดตั้ง แม่ ติดตั้งสิครับผม อะไรดีว่า ดูความเร็วเมื่อกี้ อันนี้ความแม่นยำใช่ไหมครับผม ควบคุมในแนวตั้ง ความไวในการเล็ง แล้วก็ความเร็วในขณะที่วิ่ง ยิงวิ่งเหรอ ปิดท้ายด้วยการให้ดูปืนของ multiplayer นะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแค่นี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะผม ไม่มีอะไรฝากแล้วก็สวัสดีครับ